สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับบูมมาทำแกงคั่วพริกหมูกับหน่อข่ากันค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงคั่วปลายาลงไปได้เลยค่ะ เป็นเครื่องแกงใต้รสเด็ด รสชาติเข้มข้น รับรองเผ็ดถึงใจแน่นอนค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำเองเลยค่ะ รับรองไข่แกงก็ร่อยค่ะ แล้วก็ใส่เคยตามลงไปนะคะ ละลายให้เข้ากันค่ะ เวลาแกงคั่วพริก ถ้าให้ร่อย ให้แกงให้เผ็ดสักนิดนะคะ น้ำเดือดเราใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสน้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ตามด้วยหน่อข่าค่ะ ให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งนะคะ เวลาแกงคั่วพริก น้ำจะต้องไม่เหลวเกินไป แกงให้เข้มข้นสักนิดนะคะ พอน้ำแกงเริ่มแห้ง โรยใบมะกรูดได้เลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ กลิ่นหอมชวนให้เหนื่อยข้าว แกงคั่วพริก ถ้าแกงให้น้ำแกงเข้มข้น รสชาติเผ็ด กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยถึงใจแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ